ครับผมวันนี้ ผมอ่ะดีใจมากเลยนะ ผมมีโอกาสได้เล่นงาน BIGMOUNTAIN Music Festival ในปีนี้ มันเป็นงานที่ผมอ่ะเที่ยวมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ได้สนุกกับเพื่อน ได้ร้องเพลงกับเพื่อน ได้ยืนดูคนเล่น ได้ยืนดูดีเจหลายๆคนเล่นที่ผ่านมา แล้ววันเนี้ยผมมีโอกาสอ่ะที่ได้ไปยืนตรงนั้นอ่ะยืนเล่นให้คนฟังบ้าง ผม อยากมอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้ มากๆเลยนะครับแบบว่า อยากให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขกับการฟังเพลงที่ผมเปิด แล้วได้ความสุขกลับบ้านไป โดยที่แบบว่าอิ่มใจแบบว่าเอ้ยมาฟังเจฟฟี่แล้วสนุกในวันนี้ขอบคุณ พี่แอนขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผมได้แสดงได้โชว์ในงาน BIGMOUNTAIN Music Festival นี้เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าผมโคตรดีใจเลยอะผมตื้นตันใจที่ว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ย ทำทุกอย่างมาเนี่ยวันเนี้ย มัน success แล้วมีความสุขกับการได้ยืนเวทีหนึ่งที่แบบใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นงาน music festival หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเก็บไว้ให้ลูกๆผมดูว่าพ่อคนเนี้ย ทำในสิ่งที่ฝันได้แล้วนะ และทุกคนอ่ะไปเจอกันที่หน้าเวทีนะครับผม
I got this feeling I wanna be where you are. I wanna be where you are. I wanna be where you are. I got this feeling I wanna be where you are. I wanna be where you are. I wanna be where you are. I got this feeling I wanna be where you are. I wanna be where you are. I wanna be where you are. I got this.